ครับวันนี้ก็มาที่วัดโฆสิตารามวัดบ้านแคเดิมนะครับ ในฐานะศิษย์หลวงพ่อกวย ตอนนี้ก็มาถึงหน้าวัดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ด้วย10 นิ้วขอก้มประนมกราบหลวงพ่อทราบโปรดดลให้ได้สมหวัง ธูป9 ดอกบอกตรงอาจสมดัง วัตถุขลังขมังเวทสมเจตดี อิทธิฤทธีบารมีกล้า เพียรอุตสาหาไว้ไม่หมองสี ท่านเมตตาต่อสิทธิทั่วธรณี บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโร ครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมได้ออกมาบันทึกคลิปนอกสถานที่ก็คือ วัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแค อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นวัดที่หลวงพ่อกวยชุตินทโรท่านได้ อยู่ที่นี่ นะครับในอดีตและช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหามานับไม่ถ้วนนะครับ เดิมทีวัดนี้ชื่อวัดบ้านแค หลวงพ่อกวยชุตินทโรมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ท่านก็เปลี่ยนประมาณปีพ.ศ. 2500 เปลี่ยนเป็นชื่อวัดโฆสิตาราม ซึ่งเป็นชื่อวัดเนี่ยซึ่งคล้ายๆกับวัดระฆังโฆสิตาราม หลวงพ่อกวยชุตินทโรหลวงพ่อท่านมีความศรัทธาเคารพ องค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีมาก จึงได้เปลี่ยนชื่อวัดให้มีความคล้องจองกับวัดระฆัง หลวงพ่อกวยชุตินทโรท่านได้พระสมเด็จวัดระฆัง มา2 องค์นะครับ องค์หนึ่งหลวงพ่อท่านแช่น้ำมนต์อีกองค์หนึ่งท่านทำผงผสมพระสร้างในยุคต้นๆเรื่อยมา หลวงพ่อท่านสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2490 กว่า มาเรื่อยครับจนถึงปีพ.ศ. 2522 จนท่านมรณภาพในวันสงกรานต์นะครับศิษย์เก่าๆคงจะทราบกันดี ผมก็เป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งนะครับที่มีความรักความศรัทธาในองค์หลวงพ่อกวยชุตินทโรเป็น กรณีพิเศษมากมาย พระคาถาของหลวงพ่อที่ได้มอบไว้ให้ในตำราแก้วสารพัดนึกก็มีมากมาย ผมได้นำบท มหาเถรตำแยมาใช้ในการช่วยเหลือผู้คน และอีกหลายๆบทที่นำมาท่องบนภาวนาเพื่อให้จิต เกิดกำลังสมาธิ สมาธิคือการมีใจจดจ่ออยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งหากเรามีความชอบในการภาวนาพระคาถาเราก็มีใจจดจ่อในคำภาวนาคาถาจิตเราก็เกิดความสงบไม่ฟุ้งซ่านไปนอกเรื่องจิตเราไม่ซ่านไปเรื่องอื่นๆนอกจากคำภาวนาพระคาถาวันนี้ครับผมจะนำพระคาถา ของหลวงพ่อกวย นะสัก 2-3 บทมาให้ท่านผู้ชมไปภาวนาทำมาค้าขายกันภาวนาป้องกันตัวด้วยทำมาค้าขายแล้วยังไม่พอต้องป้องกันตัวด้วยโดยเฉพาะสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือ ภูตผีปีศาจที่มาแฝงในตัวเราบ้างอะไรบ้างให้เราภาวนาขับผี หรือภาวนาทำน้ำมนต์ นะอาบดื่มกินเพื่อให้ผีนั้นออกไปจากตัวของเรานะครับผมไม่อยากจะพูดเลยว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็มันเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงผมก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรก็เอาเป็นว่าคุณครูบาอาจารย์ท่านมีความเชื่อศรัทธาสอนสืบกันมาโดยตลอดครับ ก็เอาคาถาไปสัก 2-3 บทแล้วกันนะฮะทุกครั้งคาถาจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์นั้นขึ้นอยู่กับ กำลังใจของเรากำลังใจในการทำความดีทำมาตลอดเรื่อยมาอยู่แล้วอยู่ในศีลในธรรมเสร็จแล้วเราก็นะโมสามจบสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วนึกถึงหน้าองค์หลวงพ่อกวยนะครับภาวนาคาถาบทแรกเป็นคาถา เขาเรียกกันว่ามนต์จินดามณีบทย่อแต่ผมอ่าน น่าจะเป็น คาถาเรียกจิตนะฮะก็ดีทางด้านทำมาค้าขายเรียกคน นะครับเรียกคนมาทำมาค้าขายไม่ใช่เรียกจิตชาวบ้านชาวช่องเขานะครับก็คือทำมาค้าขายก็ให้ภาวนานะสิวังพรมมามะอะอุ อันนี้บทหนึ่งละอีกบทหนึ่งอาจจะยาวหน่อยมะอะอุสิวังพรมมาจิตตังมานิมานะครับ อีกหนึ่งบท แต่เป็นคาถาหัวใจขุนแผนนะครับก็ใช้ได้ทางค้าขายทางเมตตาเหมือนกัน คุ้มครองป้องกันภัย หัวใจขุนแผนสุนะโมโล นะครับ สุนะโมโล อีกบทหนึ่งใช้ขับผีนะครับป้องกันภูตผีปีศาจ ญาณพุทธังปีศาจจังงังอะระหังภควา ญาณพุทธังปีศาจจังงังอะระหังภควาผมก็พยายามคัดบทที่ ท่องง่ายๆสั้นๆมาให้ได้ลองไปใช้กันดูนะครับ ความศรัทธานำมาซึ่งความสำเร็จจิตที่มีความบริสุทธิ์ ความดีที่เราปฏิบัติมาย่อมนำไปสู่ผลความสำเร็จในการใช้ คาถาอาคมต่างๆนะครับเราฝึกเราเรียนเราทุกสิ่งทุกอย่างเราเรียนไปเพื่อสู่หนทางแห่งความสำเร็จในการที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเราต้องใช้ปัญญาเราไม่หลงงมงายโดยไม่ยอมใช้ปัญญา หากเราเรียนเราฝึกไปแล้วไปสู่อบายภูมิ ไม่ต้องเรียนก็ไปสู่อบายภูมิกันได้ทุกคน แต่เราต้องหนีอบายภูมิให้ได้ตามความดีที่คุณครูบาอาจารย์ท่านสอนมาเป็นเบื้องต้น ตามที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรารถนานะครับ ก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง วันนี้ก็คงมีแต่เรื่องคาถาเรื่องของฐานความดีที่จะใช้ให้คาถามีความศักดิ์สิทธิ์ ครับ ก็อย่าลืมนะครับคาถา3บทวันนี้ ก็คือณสิวังพรมมามะอะอุ หรือมะอะอุสวังพรมมาติตังมานี่มาทบทวนนิดหนึ่ง สุนะโมโลหัวใจขุนแผน อีกบทหนึ่งขับผี ญาณพุทธังปีศาจจังงังอะระหังภควา ขอบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรจงคุ้มครอง ท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังให้ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน ดังใจปรารถนาหากสิ่งที่ปรารถนานั้นไม่เป็นพิษภัยต่อผู้คนสัตว์โลกและสังคม ขอให้ทุกท่านจงได้รับพลัง ความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวยชุตินทโรให้มีความสำเร็จได้โดยง่ายโดยพลัน และพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ